โอเควันนี้จะทำเมนูข้าวมันไก่ ทีนี้เสร็จแล้ว เราจะต้องหุงข้าว หุงข้าวก็คือเอา มันไก่มาเจียว ตอนนี้กำลังหั่นหนังไก่ แล้วก็ที่ทำก็คือมีกระเทียมเจียว ขิง แล้วแต่คนชอบแต่บังเอิญบ้านนี้ชอบก็เดี๋ยวจะเอาลงไปเจียวด้วย แล้วจะหุงกับข้าว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน เปิดไฟยัง อ่า ขั้นตอนเจียว เจียวน้ำมันที่จะเอามาหุงข้าวมันไก่ ถามว่าถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปบางทีเขาจะใส่น้ำมันไง อืม แต่ทีนี้เสร็จแล้วเราก็คือเราเจียวเองละกัน ก็คือเอามันไก่เนี่ยค่ะ อ้าว ใส่เลยเนี่ย เท่านี้พอหุงข้าวสองถ้วย กินสองคน
อันนี้เป็นสูตรพิเศษ อาจจะไม่เหมือนใคร
ชอบอะไรก็ใส่เข้าไปทีนี้เจียวน้ำมันก่อน
อ่า
มันแรงไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันติด
แค่นี้ก็หอมแล้ว ข้าวที่เราจะหุงวันนี้ก็คือเป็นเป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
แต่ไม่ใช่ข้าวขาวเหมือนที่เราไปกินตามร้านทั่วไป
ใส่กระเทียม
อ่า ใส่กระเทียมลงไป หอมมาแล้ว
โอเคใส่ขิง
แล้วใส่ขิง ที่จริงจะเป็นขิง ขิงซอยก็ได้ที่เป็นหัวหัวอ่า
เป็นแว่นก็ได้อืม
ขิงแว่นก็ได้ แต่เดี๋ยว
เราใช้สับ
เราใช้สับเพื่อเพิ่มความหอม
ให้มันเข้าไปในเม็ดข้าวเลย ตักกินเจอขิงด้วย รวนให้ให้เกรียมให้หอม โอ้ย ช่วงที่รอ เราจะใช้
จริงๆ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย เรา เราได้ต้มไก่ไว้แล้ว ซึ่งไก่ต้มนั้นน่ะ เราจะเอาน้ำของมันน่ะมาเป็นน้ำสำหรับหุงข้าวเลย
อืม ทีนี้เสร็จแล้วเราก็อันนี้ให้มันเกรียม
อันนี้ข้าวกี่ถ้วย
ข้าวกล้องสองถ้วย
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาข้าวก่อน คนเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเตรียมใส่หม้อหุงข้าวไว้รอ ถ้าจะเอาข้าวนี้ลงไปรวนในกระทะด้วยก็ได้ เดี๋ยวรอสักครู่
แต่จริงๆรวนด้วย
นั่นว่าแล้วสักอย่าง
รวนนะ
หอมเกรียมนิดนึงโอเค เอาข้าวใส่ได้เลยสองถ้วยที่เราล้างไว้แล้ว แล้วทีนี้เราก็เอา ให้น้ำแห้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมหม้อหุงข้าวเอาใส่ในหม้อหุงข้าว
มันก็ต้องใช้น้ำแบบเดียวกันกับที่เราหุงข้าวธรรมดา
อ่า ถ้ามันมันอยู่แล้วพอแล้วใช้มันไก่แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำสต๊อกไก่อันนั้นแล้วอืม
เราไปใช้น้ำธรรมดาแทน
แต่ถ้าเราไม่มีมันไก่ก็คือต้องใช้น้ำสต๊อกแต่ถ้ามีมันไก่แล้วก็คือเอาน้ำธรรมดาหุงข้าวมันหุงทั่วไปได้เลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันเกินมันจะเลี่ยนเกิน
โอเค
อันนี้ตามให้หน่อยรากผักชีเมื่อวานนี้ เหลือจากการทำสุกี้เอารากผักชีมาใส่ด้วยในการหุงข้าวมันจะทำให้หอมยิ่งขึ้นตอนนี้มันข้าวเริ่มแห้งแล้วโอเค เราปิดไฟได้ อืม หอมมากโอเคเสร็จแล้ว ตามมาตรงนี้ เอาข้าวที่เราผัดเรียบร้อยแล้วลงไปในหม้อ เดี๋ยวเติมน้ำสองถ้วยใช้น้ำประมาณสอง ตามขีดของหม้อเลยนะแล้วแต่บ้านใครใช้หม้อแบบไหนหุงตามปกติเลยถ้วย
อย่างนั้นแหละ
อ๋อโอเค โอเค
ร้อย
น้อยไปไหม อ่า แนะนำให้เติมเกลือ นิดนึง ตัดความเลี่ยนอ่า โอเค ใส่เกลือ นิดเดียวคือเน้นว่าต้องนิดเดียวคือให้มันตัดเค็มนิดหน่อยพอ โอเค เป็นอัน เสร็จ โอเค เสร็จแล้ว อ่า
หุง หุงปกติ
หุงปกติได้เลย หรือจะหุงเป็นข้าวกล้อง
ปกติให้มันสุกต้มไปอืม
หุงปกติใช่ไหม โอเค แล้วก็เปิด
สตาร์ทเลย เดี๋ยวลอย
รอ เดี๋ยวเราจะมาดูผลของการหุงข้าวมันไก่
อืม
นี่คือไก่ที่เตรียมเอาไว้สำหรับจะทำข้าวมันไก่ ต้มเอาไว้แล้ว แต่ว่าต้มไม่สุก ดี เหตุผลเพราะว่าถ้าต้มสุกดี มันจะแห้งและแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็คือจะต้มประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเก็บใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเมื่อสักครู่นี้เราหุงข้าวไปแล้ว เดี๋ยวตอนที่ข้าวสุกข้าวดีดแล้ว เราจะเอาไก่สามชิ้นเนี่ยเข้าไปวางในนึ่งในหม้อข้าวอีกประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกัน แล้วเรามาดูกันนะ ทีนี้ เรา จะเอาไก่ที่ ต้มไว้แล้ว ลงไป อยู่ในหม้อ พร้อมข้าวสักสิบนาทีให้ไก่แห้งกว่านี้ แล้วเดี๋ยว เรามาดู ข้าวมันไก่ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ โอเค ทีนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่มีอะไรบ้าง มีเต้าเจี้ยว มีพริกขี้หนู มีขิง ถ้าจะให้ดีให้เอาเป็นขิงแก่ แต่ช่วงนี้ขิงแก่แพงมาก ก็คือเอาเป็นขิงอ่องแทน แล้วก็น้ำตาล น้ำส้ม
โอเค
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาผสม เอาเต้าเจี้ยว เทลงไป ถ้ามีครก ถ้าที่บ้านมีครก แนะนำให้ใช้ครก แล้วก็ตำ ตำเม็ดเต้าเจี้ยว ทีนี้เป็นขิง เราเอาขิงอันเนี้ยมาซอยให้ละเอียด โอเค เรามาซอยพริกขี้หนู เพื่อให้มีออกรสชาติเผ็ด เราก็จะใส่เข้าไป หลังจากนั้น เราจะเติมปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มสายชู ลืมบอกไปหนึ่งอย่าง นั่นคือซีอิ๊วขาว อ่า ให้เติมน้ำส้มสายชูเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาว ถ้าอยากให้สีสันสวยงาม สามารถเติมซีอิ๊วดำใส่ซีอิ๊วดำได้นิดนึง อ่าถ้า ถ้าเราอยากให้สีสันมันสวยงามน่ากิน เราจะเติมซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำไม่ต้องเติมเยอะนะ เอาแค่สีสันสวยงาม อ่าโอเค โอเค แล้วเรามาชิมรสชาติดูว่าเรายังขาดอะไรไหม ถ้าได้อย่างที่ต้องการแล้วก็คือ โอเค สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นร้านเขาจะใช้เครื่องปั่น ปั่นให้มันเนียน แล้วก็จะมีขิงซอยกับพริกซอยไว้ต่างหาก เพื่อให้เติม เดี๋ยวเราจะไปเตรียมข้าวมันไก่ใส่จาน พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด